Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean, filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go.
จัดไป
นี่ลาปลาน้อยนะ
โอ้เป็นร้านเป็นแค่ดำแปะแปะเป้ยอะไรเงี้ย
อืม
แล้วจะไปเอา
เสี้ยนต้องหมื่นเลย
แล้วจะไปเอาไปเนี่ยที่แฟด
ลึก
ลึก <laughs> กำเดียวสั้นๆหรือลึก
มันมี
เป็นแทบเลยอะไรกันแล้วจะเอากระเป๋าอย่างนี้ลงเนี่ย
เออ ฮะ
อ่า
พูดไปแล้วหน่วยซีลเว้ย
แม่นเนาะ
กู้ชีพ
เอาไว้กรณีฉุกเฉินโดยเฉพาะอะไร
ในทางไทยทำงานเอ็มดี
ไป ลุย ไปมั้งอ่ะ
ไป นี่เป็นฮะ
ไปเอาเดินไปดับเครื่องไม้มั้ง
ปืน ปืนไกยงมั้งอะ
ไปมา ไก่ยุงไก่ยุง
ไกยงไกยง นี่ หลายคลิปแล้วนะปืนกระบอกนี้ หมาน
เอ้ยใส่หมวกไปด้วยลงน้ำอีก
ปืนไกยง
โอ้
เอาสู้เป็นไหมอ่ะ
คือชาวบ้านแถวนี้ก็จะ เอาต้นไม้ไผ่เนาะ <laughs> ตัด เออ จัดแบงค์ปลาดำป่านี่ นี่จะเห็นสะพานไม้ไผ่นะครับ ก็คลาสสิกดีนะ เขาก็จะสะพานข้ามมานะ นี่เจอหน้าวันแล้ว
ขึ้นมาเอาเฮียอะไร
ได้มานะ
เออได้ได้ละเออไอ้คน คนจะได้น่ะ
ตะวันสวัสดีครับ
อ่าวันนี้
ครับ
ตรงนี้แหละ
อ่า
มันเทียบ
ในชาวบ้านน่าจะปลูกไว้นะต้นไผ่พวกนี้ ต้นกล้วยครับ ที่ผ่านมาเมื่อกี้คือ
นะ
ตำนานอีกคนหนึ่งเนาะ
นะนะที่นั่นนะอะไรอ่ะ
นวัน
อะไรอ่ะย่ำไปแล้ว
นวันแห่งวังไม้สั้น
ว่าแล้ว
อืมเป็นเซียนเลยแหละ ไม่เจอกันนานแล้ว อันนี้เฮียนวันนี่
ครับผม
อ๋อ นี่
ผู้หล่อบ้านกัน โอ้
เฮียนวัน
นี่ หลังคาแดงๆใต้วัดน่ะ
โอ้โห นี่
กลางตรง
อันนี้วางหม้อแล้วนี่
อันนั้นไม่ค่อยได้ใช้ ตรงนี้มันจะเป็นพื้นปงพื้นผักตบนะต้องเลยไปก่อนแล้วดำย้อนขึ้นมา บ้านน้ำคุณไปพ้น
นี่นะ
อืม
นี่ พวกนี้เลย
เอา
หุบแรกหุบแรกเขาบอกอย่างนี้
หูแรกก็เปล่าฮะ
ปลืด
นี่ว่าปลาลืดอยู่วะ อ๋อ บะใหญ่ บะใหญ่บะเล็ก
ใช้กำลังลาก
ไป เดี๋ยวติดตาม อาจารย์แบงค์กับออฟต่อนะครับ ตอนนี้มาสองคนเลย ตอนนี้อาจารย์แบงค์ได้แล้วครับตัวใหญ่ครับ โอ้ยเข้าไปเอามาได้ปะ
ขอไทย ขอไทย
ตบขึ้นไป
อ๋อเฮ้ยยังเลิก <laughs> แล้วเดี๋ยวเข้าไปได้ เข้าไปมาได้เลี้ยวแกรอนลืมมามา เดี๋ยวรออาจารย์แบงค์นะครับตอนนี้ อาจารย์แบงค์นี่คัดไซส์ครับตัวเลขเขาไม่ยิงแล้ว เขายิงกันตัวใหญ่อย่างเดียว นี่
แน่นอนแต่
ปลาห่างวะ
ชโด
อ๋อ ชะโดแม่น้ำปิงก็เยอะอยู่นะ นี่ได้ชะโดอีกแล้ว
ข้ามา
อ๋อเฮ้ย <laughs> อย่างเลิก
ทำไปให้
เดี๋ยวเราจะเข้าไปหาอาจารย์แบงค์เนาะ น้ำลึกครับ
ไปจะนี้นะแอปเปิลนะ อันนี้แบงค์อยู่แอปเปิลนะ
มีที่ยืนกันวะ
นี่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 
<laughs> ไม่ได้กันร้อนนะ
นี่
ใหญ่มากครับตอนนี้
เดี๋ยว
ต้องเชือกเอาไว้เนาะ
ลองดู ต่อเลย
เดี๋ยวจะถ่ายลงเฟซ
เดี๋ยวก่อนให้ใส่หน้ากากก่อนให้
โอ้ย พลาดแล้วไม่ได้กันร้อนมา
น้ำ
ดู นี่จันแบงค์
ออฟแก
จับอ่ะ
โอ้
อืมอืม
ฉันออฟ
อืม
นี่ครับ
นั่งอิงอยู่แล้วทำนี้
เขาเรียกปืนในตำนานนะ
ครับ
ยังไม่เป็นตำนานแต่นะยังเมื่ออยู่
นะ
ตำนาน
โอเคจ้ะ
ไกยงไกยงเคแล้วถ่ายวิดีโอ
ไม่ออฟเลยนะ เป๊กอ่ะ
ตัวง่ายครับตัวนี้ ชะโด แสดงว่าชะโดก็เยอะนะบ้านเราเนาะ
เยอะเยอะเดี๋ยวก็ไม่ใส่แร่
ไอ้ใส่สวิงไม่ได้นะครับตัวนี้ ต้องร้อยเงือกอย่างเดียว
ละออฟระวังนะ คมนะ
นี่ครับ ให้รู้ซะบ้างว่ามากับใครครับ
ครับ ทำนี้
ลงน้ำเมื่อใดต้องมีการสูญเสียเกิดขึ้น
ครับวิ่งกันน้องเลือด
เล่มละ
โอ้ปากบุญ
นี่ครับ
เดี๋ยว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 ไปก่อน
สายใหญ่ครับสายใหญ่
ชะโดชะโด
ไก่เลยเนี่ยโอ้ โหดำย้อนไป
นี่ครับ ออกได้แล้วนี่ โอ้โห เราเน้นจำนวนนะ ไม่เน้นน้ำหนักครับ แต่แบงค์เน้นน้ำหนัก นี่ครับ
เน้นจำนวน
โอ้โห เอาจำนวนเป็นหลักครับ เป็นหลายตัวเดี๋ยวก็หนักเอง ชะโดชะโดแม่น้ำปิง
ใหญ่มาก ใช้สองโล
ชะโดนี่มีทุกที่แต่
เนาะแพ้เลย
หายไปไหนแล้ว จะได้อาจารย์
โดนปิดเข้าไปได้
อืม
เปิดไป เปิดละ
ปืนอยู่
เลย จะได้ยี่ห้อเดียวหรือว่าป่าดี <laughs> ป่าวะ
ปลืดปลืด
ปลืด ลืดลืดครับลืด เจอม่วงปลาลืด นี่ เจอนวันแล้วครับ นวันลอยไปแล้ว
ไปแล้วครับ ครับ
ปลาชะโด
ฮะ
หวาน
นวันลอยเฮียมาแล้ว นี่ระดับตำนานมาเองนะวัน น่าจะแบบมันยิงสขานิดเดียว <laughs> มันดับโผล่โผล่ตรงนี้
คงเปิดแล้วเจอกัน
หรือออกเลย อาจารย์แบก
ครับ
ดึงโปะดึงออกเลยน่ะ
อ๋อ
แต่ว่าในมูลวัดไอ้หนองน้ำกันมาลื้อนี่
ก็ว่าอยู่
มันดึงออก มันได้แบบนี้
ถึงว่ามันหายหายไปแต่น้ำมันน้ำมันแห้งมันปิดไปแล้วครับ
อ๋อมันปิดไปแล้ว
อืม
ไอ้พงนี้เราลองมันซ่องบะห่อนว่ะมันเลิกเก
นี่นะ
เออเออ
นี่ไหมเหรอ
เออเออลองท่อมกันดู มันเลิก พงมันเลิก ลองเอามือเวะ แย่เขาดิ
อืม มันกระแตกสู้เลย เฮียบดี <laughs> ทำลึก
<laughs> เลิกเลย
นี่สองโมงตื้นๆนี่เดียว
ไหนลองไปนี่มันเลิกไปนี่
ยังเลิกอันนี้ครับผม
มันเลิกไปก็มอกคือคอเป็นพวกมอกมามันก็แค่แค่คืน ห่อนกับบ่ห่อนเนาะ
ที่ดินมันไหลเข้า
เออ แต่ ต้องมีลาย เพราะว่าถ้าท่อเฮียมันเนี่ยมันจะตีฝุ่นเข้ามาตีฝุ่นเข้ามา อันนี้มันต้อง เดี๋ยวเขาออกมาเล่นเนาะ
ไปฮะ
ลองตอนนี้
ต้องดำตอนน้ำมาหน่อยเพราะน้ำมันเจียวๆหน่อย
อืมคือมันเลยนี่นวันคุ้ย
เนี่ย ห้องนี้น่าจะมี
ปืนออกมาเห็มนะ
เออ
มันจะได้ทอมกันง่าย
มันเป็นหูมันมีหูมันมีหูเข้า
ๆมันมันมีเห็มตัวไอ้ตัวนั้นย่อยกว่านี้ก่อนนะเนาะ
มันมีหูเข้าอย่างเดียวครับ
อาจารย์แบบมันมีเพมโคเพมพุงเนี่ย
น้ำมันบ่ไหลออก
โคพ่อยโคพ่อยมันบอกโคพ่อย
อืมโคไฟเก่า
โคพ่อยกอมอยู่นี่
เกิดไม่ได้ลงห้องนี้ครับ
ลงวันนั้นเสร็จได้ที่ว่าเกาะกูเถิดใช่ป่ะ
เก็บตาน้อยอย่างเดียวเว้ย
นี่
อย่าเจอ
วันนี้เหมือนเฮงแบบ
นี่ปลาหางปลาย่างย่ำ
เฮงจ๋าวันนี้เนาะเฮงบ่เยอะ
จังย่ำ
มันนก
โอ้ให้ตัวใหญ่เว้ยจังย่ำ
มาถ่ายในน้ำไปได้ยัง
ฮะได้อยู่ครับ
ได้เลย
อืมแต่ต้องมีแสงนะมันมืด
เอา
อืม
อ่าในน้ำมันติดกล้องตื่นไปเลย
อ่านะ
แล้วไอ้ตลาดนะ
เออ
ดำไปเจอกุ้งมันก็ก็ช่องยิงเอาเลย
กุ้งแค่นี้ก็เยอะอยู่มั้ง
บ่เรียกบ่มีแล้ว
บ่มีแล้วล่ะเออ
เออ ไม่ยังไม่ก่อน
อ๋อนะหูหนึ่งนี่มันอยู่หลายตัวนี่ปะกังวะ
บางบางบางทีก็สองตัวถ้าหูมันกว้างหูมันมาเมื่อรี่
อืม
ปะกังมันมีมาเรื่อย
อ๋อแล้วเดินเดินอยู่ในหูอ่ะนี่
บางทีก็ ห้าคน ถ้าหาปอบดีมันจะห้อง
นึกว่ามันอยู่ตามโคตามต่อนอกนอก
บอบอไม่คืนไปกะ
อ๋อ
เมื่อวานนี้มันอยู่กลางเด่น
นี่เอาแขวนเบ็ดไม่คืนมาเดินยังเหรอ
มาแน่ มีนะ
มันมันกินฮะปากกา <laughs> อยู่ในแขวนถูก
ลูกลูกป่าเนาะ
แบบ
หรือเปล่า นี่ครับนวันเนาะนวันไปเอาวัวอยู่ นี่
เปลี่ยนไปนะกันหูเนาะป่ามันเยอะหน่อยจะเดินเนาะ
อืม คนนี้ได้เห็นตำนาน นะตำนานที่ยังมีลมหายใจนะ แม่น้ำปิง บ้านวังไม่สั้นนะครับ นี่แหละนวัน
ลอง
เหี้ยแล้ว
เออแต่ตอนนี้ลงอ่ะ
แกรอนบะหมี่ชิบหายแล้ว
ตัวนี้ลงอ่ะ เอ๊ะ แล้วแป๊บ โอ้ ไม่เนาะ
เลย มาเกาะคอนี่ก็ได้วะ เออนี่น้ำตื้นนี่วะ เฮ้ย โอ้ยตัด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  ฮ่า ลืมกันรอนวันนี้ นั่นจานแบงค์ให้ออฟ อยู่บุญ เอาเด้อจะรออยู่นี่ละ ป่านี้เยอะชิบหายเลยวะ
ยังเก่ง
วันนี้ ลืมเอาแกลลอนมาครับ เรียบร้อยแล้วครับ หอบแดก กระเป๋าเรานี่มีแกลลอนสองสองใบนะ ก็ พอช่วยได้อยู่เนาะ ลืมน้ำลึกด้วยครับ คือคนที่จะดำ แม่น้ำปิงได้ต้องแข็งแรงนะ แล้วก็ชำนาญนะ ไม่งั้นนี่เรียบร้อยครับ ต้องเคยดำแล้วดำบ่อยๆเหนื่อยครับ ต้องสู้กับน้ำเนาะน้ำลึกด้วยแรง ก็เดี๋ยวตามจันแบงค์ครับ จันแบงค์ รอตัวใหญ่อยู่ครับตอนนี้ ได้เหรอ จัดการมัน อีกแล้ว ป่านนี้เยอะบ่
เสร็จฟุ้ง
โอ้ ป่านนี้เยอะว่ะ
เป็นฝุ่งเลย เอาทับมันของเลยนี่เหรอ
ตอนนี้อาจารย์แบงค์ยิง
นี่ก็ปรากฏนอนนอนนอนนี่นะ
ยิงปลาได้แล้ว ป่างวะเป็นเป็นเฮียว่าป่างเหรอ
ปลากา
อ๋อปลากอง
ปลากคัง
ปลากดขังนะครับเดี๋ยวรู้ครับเป็นยังไง
คนตุ้ยเลย เอาคนตุ้ยเลย แล้วก็
ครับ
ออกไปเลยนะ สามโล
คอยยิงหัววะเนี่ย ไอ้ที่ปลาชะโดตะเกียบใช่ ห้อยชะโดใช่ อยู่ไหน
ชะโดอยู่บนเหี่ยหมดแล้ว
เอาห้อยใส่ เขาลวดห้อยเงี้ย อ้าวไปปานนะอ๋อเตล่าละโป
มันหลุด
น้ำเอง
น้ำแห้งมันจะมัดน้ำแห้ง ตอนนี้
เราจะไต่
คุ้มเหมือนกันรอคอย นี่ละ
ห้อยได้ก่อ
ปากกลาง อันนี้เราอยู่บนเฮียนวัน
ห้อยได้ก่อ
นี่เฮียเฮียนวันด้วย
นะ ห้อยได้ไหมก่อมันปลาน้อยมาเก็บเลยบะยิงเลย
พอแล้วบดยิงแล้วไปด้วย
หมุนออกได้ก่อ
คุ้มแล้ว
แนว
เออ
ฮะ
แนว
หนาวแล้ว
โอ้ นี่ครับเอา
โอ้
ถ่ายงามๆนี่ดู
อืม
อื้อหือย้อนแสงก็บอกว่า เอา ย้อนว่ะ ได้ละช็อตเด็ด
ทำได้ครับ
นี่คุ้มครับ ถ่ายก่อน
ไม่ได้การเลย
จะห้ามลงเฟซนะเอาจะเอาลง
จะไปลงเฟซจะได้บ่มีคู่มาสักอย่าง
ออมลงออมออมเดินบอกอีนะ
เออ
อืม
ก็อยู่ที่ในหูอ่ะโน้ต
ไอ้แหลมยิงเอานี่ ถ้าแหลมไม่อยู่อะครับนี่นะ ไม่อยู่นะ
ของจริงเขาเล่นกันนี่ นี่เราเจอกับเซียนสองคนนะ
ของคนหันนะ
นี่เราอยู่บนเรือนวันครับ
คนใหญ่เต็มแล้วนี่นะไอ้ที่ดู
ได้ละช็อตเด็ดวันนี้ คุ้มละ
อ่ะใช่ไหม
เป็นลง YouTube อยู่
มันแย่ด้วยเนาะที่หัวมันเลยเนาะแตกเลยเนาะ
มันถ้าจะแย่ด้วยละนี่หัวมันแตก
เอาไหนเก็บด้วย
เนาะช็อตเด็ด
ถือว่าฉลาดอยู่ในหูเจาะ
เอียงนะวันเอียงนะมึง
ข้าวเลย เจาะหูอยู่เลยเนาะแปลพวกนี้เนาะ
สองโลเกิงเมื่อกี้นี้
แซ่บ
ก็นะครับตอนนี้ เราอยู่บนเรือ ของระดับตำนานนนวัน ตอนนี้อาจารย์แบงค์ยิงมาแล้วครับ ปลากังเขาเรียกว่าปลากังนะ กังแม่น้ำปิงครับ นี่ วันนี้น้ำวันมาช่วยดำด้วย อันนี้รู้สึกว่าจะ เป็นรอยมีคนยิงมาแล้วนะครับรอยหลุดนี่ รอยแผลนะ อาจารย์แบงค์ยิงรูนี้นะครับยิงท้องมันทะลุ อันนี้อาจารย์แบงค์ไม่ได้ยิงครับเป็นคน คนยิงคนเก่าแล้วมันหลุดนะ ก็ น่าจะ ถูกยิงมาแล้วครับ น่าจะบาดเจ็บไปแหละ นี่ฮะอาจารย์แบงค์ยิงรูนี้ครับ โอ้ เดี๋ยวเราติดตามอาจารย์แบงค์ไปเรื่อยๆเนาะ ก็วันนี้คุ้มแล้วครับคลิปนี้ เจอ เขาเรียกว่าน่าจะเป็น จักรพรรดิ แห่งลุ่มแม่น้ำปิงนะครับ จักรพรรดิเลยแหละปลาตัวนี้ หรือว่าอาจจะมี น่าจะหายากสุดแล้ว น่าจะนะ ยิงยากครับ นี่ครับ ตัวใหญ่ครับ อ้าวปลาเล็กไปไหนปลาเล็กอยู่นู่น ตอนนี้น้ำลึกครับ เราเกาะเรือให้กำลังใจดีกว่า ตอนนี้ ไหนโมงนะ
ไงมากไปเรื่อย
นี่ จับแบงค์ไปได้ยิงมันนั่นนี่นะ
เอ๊ะ หัวแตก
โอ้
พวกแค่ยิงถัก
มันมีคนยิง
มันถ้าจะเจ็บแล้วไป
ๆอย่างเยอะอ่ะ
เจ็บนะวัน เออเดี๋ยวเจี๊ยกสีส้มออฟนี่ก็ได้ โอ้ย
เขาจะตอบหมอนี่เนาะ
อืม ก็เสียดายมากครับเราถ่ายตอนที่อาจารย์แบงค์เอาขึ้นจากเรือไม่ได้เนาะ ถ่ายไม่ทันครับวันนี้ คือปลาตัวใหญ่ต้องรีบเอาขึ้นเรือครับ เดี๋ยวหลุดเนาะตอนนี้อาจารย์แบงค์ได้ไปแล้วเดี๋ยวย้ายถิ่นครับ ก็ เสียดายครับโอ้โหถ่ายไม่ทันเนาะ คือน้ำมันลึกด้วย
โอ้โอ้โอเค
ตอนนี้อาจารย์แบงค์ยิงแล้วครับวันนี้โอ้โห
แสนแบงค์อยู่ไหนละอ้อม
โอ้ยเข้าไปไม่ได้แล้วครับเว้ย
ยิงนะ อ้อมยิงหนา
น้ำแห้งว่ะ ลึกด้วย ยืนไทยเกิดเลยเหรอ ไปอีกแล้วครับตอนนี้ปานินครับวันนี้อาจารย์แบงค์ โอ้ยวันนี้หมาน โอ้ย นี่ ฝีมือ
อ้อมยิงนะ
อ่ะ
โอ้โหโอ้โห ไอ้ไหนไอ้ไหนฮะ
ถ่ายแล้ว
ปันนี้ครับ
เอาใส่ เออห้อยหน่อยละ
โอ้ยว่าสวย
บะฮูนะ
อ๋อใส่สวิงแล้วครับ
เนาะสวิงกับสวิง ตอนนี้นี่แหงเยอะนะมึง
มาก็ได้
แม่งเสียดายเลยกิ๊กอาจารย์แบงค์ยิงได้กดบอติด กดช็อตเด็ดเลยกู
ที่ไหนปากกังเนี่ย
อืม
ฮะ ปติด
บนเฮียมันติดอยู่ โดน
อ๋อ ไม่ เดี๋ยวนะแต่ปิดหรอก เปิดเลย
เดี๋ยวเราจะลองทายใต้น้ำดูนะครับ ได้
ก็ต่อดี อะไร
เอาเลยนี่
หนึ่งสอง เอาใต้น้ำนี่แหละ นะห้างคนนะ
ยกใหม่ดู ว้า คุ้มแล้ววันนี้ สวดสวด นี่ ข่อยมาสร้างห้องอยู่นี่วะ นี่ครับ ก็ตอนนี้ เราแวะพักกันนะครับ ก็ เราจันแบงค์ยิงมาให้แล้วครับ นี่ ปากกองครับในตำนาน ตอนนี้ มักแทะว่าไอ้วักพักตอนล่มๆนะ ที่ล่มๆนะครับตอนนี้ ขึ้นไปหมดแล้วครับอันนี้ ก็เราแวะ อยู่ข้างเกาะเนาะ เดี๋ยวค่อยเดินครับ ตอนนี้เราไปลูกหาบเขานะ ก่อนนี้เขาปลูกสวยนะครับนี่ เขาเอาลวดหนามมาล้อมวัวเนาะไม้พงไม้ไผ่ นี่ครับ เดี๋ยวเราเดินกันต่อเนาะ ก็ เราต้อง เอาปลาไปเก็บกันครับตัวใหญ่หนัก แล้วก็เดี๋ยว เอารถไปรับอาจารย์แบงค์เนาะ นี่ครับ ก็น่าจะปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะ พอแล้วครับวันนี้ เดี๋ยวอาจารย์แบงค์ก็จะดำ ไปทางใต้ครับเดี๋ยวเราเอาปลาไปเก็บกันครับแล้วก็เอารถมอเตอร์ไซค์ไปรับอาจารย์แบงค์เนาะกับออฟ ตัวหน้าครับแบกไปไม่ไหวแล้ว โอเคครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันครับ เดี๋ยวไปกันต่อครับ นี่ครับ กี่กิโลนะ
เออใช่ไม่รู้ใช่ไหม
สามโลสามขีด
โอ้โหมันใหญ่มาก ออฟเดิน ใหญ่มาก
เอา ไปบอกว่าบ้านเป็นเหรอ
จะจะมาเบ่งเป็นจะเปิดก่อนทุก
อ๋อ
เบ่งคนละกลมกิโลกิโลกิโลนะ
อืม
เก่งจนมันดองหม่อมเหมาะ
ตอนนี้ จบแล้วคลิปนี้ คุ้ม
เดี๋ยวเบ่ง